สวัสดีค่ะ ยกมือไหว้สวยๆค่ะ
ไม่นอนกับป้าค่ะไปนอนกับป้า
สวัสดีค่ะ นอนกับป้า
เอาไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
ไปเลย
ไปโรงเรียนก่อนแล้วค่อยนอนกับป้านะ
แม่
ลิตาลิตาลิตาตอนเลิกเรียนลิตาไปไป เค เอฟ ซี ที่เซเว่นปั๊มน้ำมันซื้อมาให้ฝากป้าด้วยนะ ป้าอยากกิน เค เอฟ ซีนะ
ไม่นอนกับป้า
โอ้นอนกับอุ้ย
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปกับป้าเพิ่นสิบ่ไปโรงเรียนพะนะเพิ่นบ๊ายบายแม่ อย่าแม่เอาไปส่งโรงเรียน
ไม่แม่
อุ้ย
อ่ะใส่รองเท้าใส่รองเท้าสวยๆสิมาบ๊ายบายแม่จังได
ใครมาใครมา
อ๋อไม่ใช่ใส่รองเท้านักเรียนลูก
อยู่ไหนนะเดี๋ยวป้าไปหาให้
อยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวป้าไปหาให้โอเค อุ้ยใครมาช่างน้อยมาเหรอ
ไปเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราตาก็นอนกับป้านะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็นอนกับป้าค่ะลูก นั่งลงค่ะลูก
เอาเร็วๆลูกเร็วๆไปอุ้มสนะอุ้มอุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
เร็วเร็วเร็วพ่อพ่อจ๋าหน่อยเร็วเร็วเร็ว ไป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 
ให้แม่ถือให้รองเท้านักเรียนเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้
โอ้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 
ไป ต่อสู้กันอีกพี่น้องมื้อนี้ เราก็ต่อสู้กันกับลูกอีกนะคะ วันนี้นะคะ
แม่พา
เอาไปลูกไป
พาเต้น แม่จ๋ามันรักเอาลำโพงให้หนูด้วย
ในระหว่างทางนะคะ น้องก็ดูคลิปตัวเองไปด้วยนะคะ <laughs> ยิ้มนะลูก คือว่ายิ้ม พี่หน้าบูด ตอนเช้าจะเป็นอารมณ์มันสี่จ้ะ <coughs> แต่ว่าตอนแรกไปครับนี่ ว่าจะแบบล่าเริงดีใจ ตอนเช้าก็จะหน้าบูดๆอย่างนี้นะคะ คนเก่ง โอ้โห มีเพื่อนเพื่อนชื่ออะไร วันนี้ต้องจำชื่อเพื่อนให้ได้นะ ให้จำชื่อเพื่อนให้ได้อย่างน้อยสองคนนะคะ นี่จ้ะ หนูต้องจำชื่อเพื่อนให้ได้สองคนนะคะ เนี่ย คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ รู้จักไหม รู้จักไหมอะคะ
อยากเต้นอะ
อยากกินอะไร
อยากเต้นมันนี้
ได้ได้ได้ลูก หนูก็ต้องพาเพื่อนเต้นนะ เพราะหนูเต้นเก่งค่ะ เห็นปะ ใครเต้นเก่งที่สุด พี่ตาเต้นเก่งที่สุดไหม
อืม
ค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วใช่ เนี่ยเห็นถึงเวลาแม่ก็มารับหนูใช่ไหมคะ อืม
แม่ไปขมาดู
ใช่แม่ไปทำงานอยู่ แม่ไปส่งหนูแล้วแม่ก็ไปทำงานกับพ่อ วันนี้แม่กับพ่อไปรับหนูค่ะ โอเคนะลูกนะ <laughs> หน้าเน่าหน้าบูด โอ้ยวันนี้ป้าแจ๋วมัดผมให้ค่ะหนูสระผมด้วย อุ้ยหอมจัง หอมจัง
มันลำอ่ะ
อะไรคะ
มันลำเลยอ่ะ
มันดำเลยเหรอ เพราะผมเป็นสีดำไงลูก ผมเป็นสีดำ สวยจังเลย ชื่ออันดาเนี่ย คนนี้ชื่ออันดาเนี่ยจำได้ไหม คนนี้ชื่ออันดา
เป็นนะ
ค่ะ ชื่ออันดา หนูมีเพื่อนแล้วนะ <laughs> หมู่บ้านถามหาพ่อจ๋าป่ะ
พูดแต่ไม่ได้มา
ใช่เมื่อวานพ่อจ๋าไปทำงานค่ะ โอเค
อาบน้ำแล้วค่ะ
ใช่ใช่อาบน้ำแล้ว วันนี้คุณครูก็จะพาเต้นเหมือนเดิม พาเต้นแล้วก็พาเล่นของเล่นแล้วก็ทำกิจกรรม อ่า แล้วก็จะมีท่อง one two three มี A B C มีกอเอ้ยกอไก่ด้วย เสริมทักษะให้หนูด้วยค่ะ
ไม่ไม่ ไม่
แล้วคุณครูก็พานอนใช่ไหม นอนตื่นแล้วก็ทำอะไรอาบน้ำเหรอคะ
ไม่
เอ้าทำอะไรอ่ะ
มาเต้นน่ะ
อ๋อเต้นอย่างเดียวเลยเหรอ เต้นเลย เดี๋ยววันหลังซื้อลำโพงมาฝากคุณครูด้วยนะ
ค่ะ
เนาะ เอาลำโพงมาเปิดเต้นกับคุณครูเลยค่ะ
ไม่หมอลำนะ
ได้ค่ะ หมอลำเขาลำยังเหมือนแรงลูก ตอนแรงเขาจังล่ำตัวหมอลำน่ะโรงเรียนเด็กหน่อยต้องไปโรงเรียนตัว
เอา
เอาเฮ็ดหยัง
ไปโรงเรียน
จ้าไปโรงเรียนจ้า
มีถุงด้วยนะมีถุงด้วยนะ
โอ้ยมีถุงใส่ตังค์ด้วย เอาตังค์ด้วยไหมอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอานะไม่มีนะ
โอเค
อยู่กับแม่
อยู่กับแม่เดี๋ยวค่อยขอกับแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค เก่งมากเลยค่ะ